ฉลองวันเกิด ผมจำได้แม่นเลย ในวันเกิดครบรอบ 12 ปี ผมตั้งตารอแม่มารับผม ไปฉลองวันเกิดเหมือนคนอื่นๆเขา ผมก็ตั้งตารอแล้วรอเล่ารอแม่ที่บ้าน เอ๊ะ ในที่สุดแม่ผมก็มา แม่ไม่พูดอะไรก็พาผมไปจัตุรัสเหรินหมิน พอพวกเราไปถึง ก็พบว่าแม่มีแฟนใหม่อีกแล้ว เขาเป็นศิลปินเหมือนกัน และผมก็ต้องกลายเป็นแบบให้เขาไปตลอดทั้งวันอย่างช่วยไม่ได้เลย และผมก็มารู้ทีหลังว่าจริง ๆ แล้วแม่จำวันเกิดผมไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมผิดหวังมากเลยนะ คืนนั้นผมเอาเงินเก็บทั้งหมดที่มี ออกไปซื้อเค้กมาฉลองคนเดียว ผมกินเค้กทั้งก้อนรวดเดียวหมด ระหว่างที่กินผมก็บอกตัวเองว่า นับจากนี้ไป ผมจะไม่ฉลองวันเกิดอีกแล้ว
ต่อไปนี้ฉันจะฉลองกับคุณทุกปีเลย ดีไหมคะ
ผมไม่ได้เล่าเรื่องทั้งหมด ให้คุณฟังเพื่อให้คุณสงสารผมนะ ผมแค่อยากให้คุณรู้จักอดีตของผม ว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง และทำไมตอนนี้ผมถึงทำตัวแปลกๆ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมไม่เป็นอะไรแล้ว ตอนนี้ผมสามารถเผชิญหน้ากับทุกอย่างได้อย่างสบายใจ เพราะผมหายารักษาอาการทางใจเจอแล้ว คือคุณไง
ในที่สุดผมก็เข้าใจ ว่าทำไมดีไซเนอร์ของพวกเขาถึงได้ปรับเปลี่ยนมา เพื่อคุณไง
สำหรับชุดนี้ดูเหมาะกับคุณบอนนี่มากเลยนะคะ เหมือนตัดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ
คุณชอบไหม ช่วยเอาไซส์ของคุณบอนนี่มาชุดหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ไม่ทราบว่าชุดนี้ ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่สำคัญที่เงินหรอก ถ้าคุณชอบก็ควรจะรับเอาไว้ ไม่ต้องหนักใจอะไร ผมทำแบบนี้ เพื่อเชยชมความงดงาม เพราะถ้าหากคุณไม่ได้ใส่ชุดนี้แล้วก็คงน่าเสียดายแย่ เพื่อเป็นการขอบคุณที่วันนี้คุณเลือกเน็กไทให้ผม ชุดนี้ก็สมเหตุสมผลแล้ว
ตอนผมเข้าร่วมกับ DL ครั้งแรก ผมคิดว่าจะเป็นผู้ช่วยชีวิตของคุณ เพราะผมอยากช่วยคุณกับพ่อของคุณ แต่ใครจะไปคิด คุณกลับเป็นฝ่ายช่วยผม คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนผม คุณนี่ก็เปลี่ยนหลักการของเว่ยเจ๋อ ขอบคุณนะ
รู้อะไรไหมคะ ตอนแรกที่เจอคุณเนี่ย ฉันเคยแอบเรียกคุณว่าเผด็จการด้วยแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอ
<laughs> ที่จริงฉันตกหลุมรักคุณมานานแล้ว คุณกับฉัน ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันตั้งมากมาย คุณช่วยฉันแก้ปัญหาแล้วปัญหาเล่า เพราะงั้นไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะคิดถึงคุณก่อนเสมอเลย ฉันคิดว่าตัวเองแค่ไว้ใจคุณ จนกระทั่ง วันที่เลี้ยวหมิงเทากับพวกลักพาตัวคุณไป ฉันก็รู้ว่าไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ฉันไม่เคยเป็นห่วงใครขนาดนี้มาก่อนเลย ยิ่งพอคิดว่า พวกเขาอาจทำร้ายหรือทำอะไรกับคุณ ฉันก็มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อหาคุณให้เจอ ไม่ว่ายังไง ฉันต้องทำ ฉันต้องหาคุณให้เจอให้ได้ ฉันอยากอยู่กับคุณ ต่อให้ฉันต้องตายไปพร้อมกับคุณ ฉันก็ยินดี แล้วตอนนั้นเองที่ฉันได้รู้ว่า ฉันรักคุณเข้าแล้ว 2-3 วันนี้คุณหลบหน้าฉันตลอด มันยิ่งทำให้ฉันกลัวมากเลย ฉันคิดว่าคุณคงไม่ได้หนีไปซ่อนอีกใช่ไหม ฉันไม่สนใจ ฉันต้องหาคุณให้เจอให้ได้ ฉันจะถามคุณว่าเป็นแฟนฉันได้ไหม ต่อให้คุณปฏิเสธฉันอย่างน้อย ฉันก็จะได้รู้ยังไงล่ะ แต่ว่า วันนี้ คุณทำเรื่องโรแมนติกให้ฉันตั้งมากมาย เข้าใจความรู้สึกนั้นไหมคะ มันเหมือนกับ <laughs> จู่ๆก็เปลี่ยนจากนรกเป็นสวงสวรรค์เลย ขอบคุณค่ะ